เทพที่ผม GAz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำฮาคิเกาะในเกม Pixel Piece กันนะครับผมจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> อยากเก่งแบบไม่ต้องฟาร์มอยากเทพแต่ไม่ต้องรอกันไหมครับผมขอแนะนำร้าน Edit เหมย Shop นะครับบริการรับฟาร์มแบบต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และอื่นๆอีกมากมายพร้อมทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมพร้อมเล่นใน Roblox และเทพโค้ดอีกด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีบริการกด game pass ราคาถูกและเติม Robux ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการทำฮาคิเกาะนะครับผมในเกม Pixel Piece กันนะครับว่ามันเนี่ยมีเงื่อนไขแล้วก็มีขั้นตอนในการทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมงั้นมาพูดถึงเงื่อนไขก่อนเลยนะครับผมเงื่อนไขการทำฮาคิเกาะในเกมนี้นะครับผมหนึ่งนะครับเราเราต้องมีเลเวลที่เจ็ดสิบขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขที่สองคือเราต้องมีเงินเบรีเนี่ย ห้าพัน นั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้นะครับผมเวลเจ็ดสิบมีเงิน ห้าพัน ก็สามารถไปทำฮาคิเกาะได้แล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าเราทำผ่านไม่ผ่านนั่นเองนะครับตามนี้นะครับแล้วก็วิธีการเดินทางไปยังเกาะที่มี quest ของฮาคิเกาะอยู่เนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเมือง Orange Town หรือว่าเกาะบาร์กี้ก่อนนะครับซึ่งวิธีการมา Orange Town ก็สามารถซื้ออ่าสามารถซื้อ log post นะครับผมมายังเกาะ Shell Town ในตอนเริ่มต้นนะครับผมแต่ว่าจากเกาะแรกเนี่ยก็ซื้อ log post มาเกาะ Shell Town แล้วก็ตรงเกาะ Shell Town นะครับมันจะมี log post เมือง Orange Town อยู่ก็ซื้อแล้วก็เดินทางไปได้เลยนะครับผมจริงๆทุกคนก็น่าจะแบบว่าเดินทางมาแล้วเพราะว่ามันต้องเวลเจ็ดสิบก่อนถึงจะไปได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมต่อมาก็คือวิธีการไปนะครับผมคือจากเมือง Orange Town เนี่ยให้ทุกคนนะครับผมเดินทางไปยังทิศ W นะครับผมอุ๊ยขอโทษครับ <laughs> เสียง Facebook ผมเองนะครับโอเคนะครับผมเมื่อกี้เสียงเป็น Facebook แจ้งเตือนนะครับคือทุกคนนะครับผมเดินทางจากเอ่อ Orange Town เนี่ยไปตรงทิศ W หรือว่าทิศ West นะครับผมก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย West เฉียงซ้ายนิดๆนะครับผมก็สามารถจะเดินทางไปยังเกาะเอ่อฮาคิเกาะได้แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะเลยนะครับโอเคนะครับผมพอเราเดินทางมาถึงเอ่อเกาะที่แบบว่าทำสำหรับฮาคิเกาะแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก่อนจะไปทำเนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะครับผมคือมันจะมีเมืองนึงนะครับผมที่เป็นแบบว่าเมืองที่สำหรับการซื้อ log post สำหรับเมืองที่นี่ไว้นะครับซึ่งคือไอเกาะที่ทำฮาคิเกาะเนี่ยมันไม่มี log post ขายนะครับมันต้องซื้อจากเมืองเซ็นทรัลนะครับผมซึ่งเมืองเซ็นทรัลเนี่ยห่างจากเกาะฮาคิเกาะไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับ ก็เมืองมันชื่อว่าเซ็นทรัลเลยนะครับนี่เซ็นทรัลโพสต์นะครับ ซึ่งถ้าเดินทางไปตรงทิศ เอส อี นะครับผมจะไปถึงเมืองเซ็นทรัลแล้วก็เมืองเซ็นทรัลเนี่ยมันจะมีเข็มทิศ แบบว่าเข็มทิศขายเพื่อมายังเมืองนี้ครับผมเผื่อในอนาคตเนี่ยเรามาฟาร์มฮาคิแต่ละขั้นเนี่ยก็สามารถเดินทางตามเข็มทิศได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปแบบว่า Orange Town ก่อนประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมมาพูดถึงเรื่อง quest ของฮาคิเกาะกันดีกว่านะครับซึ่งพอเราเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับผมแล้วก็มีเงิน ห้าพัน แล้วนะครับก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมซึ่งมันจะให้ quest เรามานะครับซึ่ง quest ของมันเนี่ยก็ให้เรานะครับผมฆ่ากอริลลานะครับฆ่าบอสกอริลลาเนี่ยห้าตัวนะครับซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่การฆ่าอยู่ก็คือเอ่อทำการมาเข้าไปก่อนอะ คือเงื่อนไขของมันนะครับผมคือเรานะครับผมจะต้องทำการทำ damage นะครับผมให้ถึงเปอร์เซ็นต์ที่มันต้องการนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าที่ผมลองตีมาดูประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งกอริลลานะครับจะเกิดตรงโซนนี้เลยนะครับผมที่มีโซ่ล่ามอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกอริลลานะครับผมจะไม่สามารถตีได้ในช่วงเช้านะครับผมเราเนี่ยสามารถตีกอริลลาเนี่ยได้ในช่วงกลางคืนในเกมนะครับผมก็คือวิธีการเช็คก็คือเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับผมถ้าแบบว่าไม่มีดวงอาทิตย์อยู่แล้วแล้วก็สามารถตีกอริลลาได้แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ามีแบบดวงอาทิตย์อยู่ก็รอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อ่ะถ้าเราออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเรามองขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้คือแบบว่าพระอาทิตย์มันลับไปแล้วนะครับผมนะครับพระอาทิตย์มันแบบว่า เริ่มหายไปแล้วแล้วก็พระจันทร์กำลังขึ้นแล้วเนี่ยคือตีได้แล้วนะครับผมก็สามารถตีได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเราตีกอริลลาไปนะครับผมแล้วพอมันตายเนี่ยหลังจากมันตายนะครับผมเป็นเป็นระยะเวลาประมาณสิบนาทีนะครับมันจะทำการเกิดใหม่นะครับก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมมีเทคนิคนิดนึงนะครับผมคือบอสกอริลลาเนี่ยมันจะมี skill ที่ค่อนข้างแบบว่ากว้างแล้วก็แรงมากนะครับแต่ว่ามันจะมี skill หนึ่งที่มันผลักเราแรงมากนั่นคือ skill ที่มันทุบอกตัวเองนะครับซึ่งเวลาเราเวลามันใช้ skill ทุบอกตัวเองเนี่ยให้เราเนี่ย ถอยมาอยู่ตรงหน้าประตูตรงนี้นะครับผมมันจะไม่โดนนะครับแล้วพอมันใช้ skill ทุบอกเสร็จเนี่ยแล้วก็พุ่งนะครับเนี่ยใช้ skill ดาบใช้ใช้แบบว่าเก็บโปะเนี่ยเข้าไปตีมันนะครับผมตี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 ใส่ skill ใส่ใส่ skill ใส่มันเรื่อยๆตีมันเรื่อยๆจนกว่ามันใช้ skill ทุบอกแล้วก็ค่อยออกมารีเลือดแล้วค่อยเข้าไปใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมคือกอริลลาเนี่ยมันจะไม่รีเลือดนะครับผมแบบว่าถ้ามีคนอยู่ในโซนในห้องนี้นะครับซึ่งผมกับน้องใน Discord เนี่ยเคยตีแล้วก็แบบว่าตายทั้งสองคนเลยมันรีเลือดนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่ามีคนตายแค่คนเดียวแล้วก็มีคนอยู่ในห้องอย่างน้อยสักคนนึงเนี่ยมันจะไม่รีเลือดนะครับผมอันนี้คือไม่มั่นใจว่าถูกไหมนะแต่ว่าที่ผมลองมาก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องฮาคินะครับเวลาเราตีไปเสร็จแล้วห้าตัวเนี่ยเราก็จะได้ฮาคิเกาะเลยนะครับสามารถกดตัว J นะครับเพื่อเปิดฮาคิเกาะนะครับนี่ ฮาคิเกาะแบบนี้นะครับซึ่งฮาคิเกาะในเกมนะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสามขั้นนั่นเองนะครับซึ่งขั้นแรกเนี่ยคือ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เนี่ยก็เหมือนปกติทั่วไปเลยนะครับผมเพิ่ม damage นะครับผมแล้วก็สามารถเอ่อสามารถแบบว่าป้องกัน ป้องแบบว่าทะลุการป้องกันโลเกียก็คือตีโลเกียเข้าประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ วี หนึ่ง นะครับแล้วก็ วี สอง แล้วก็ วี สาม เนี่ยมันจะต้องใช้ point นะครับผมในการขึ้น วี สอง และ วี สาม นะครับซึ่ง point ในปัจจุบันตอนนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการตีกอริลลาตัวนี้นะครับคือเวลาเราตีกอริลลาไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเอ่อแบบว่าตัวเลขนะครับผมสีม่วงขึ้นบนหัวเรานะครับว่าเราเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับผมคือถ้ามันเต็มหลอดเนี่ยมันจะได้มันจะได้เลื่อนขั้นฮาคินะครับซึ่งฮาคิ วี สอง และ วี สาม นะครับผมมันเพิ่ม damage นั่นเองนะครับเพิ่ม damage อาวุธเพิ่ม damage skill ประมาณนี้นะครับผมโอเควิธีสังเกตก็คือ เอาง่ายๆก็คือดูหลอดที่มันกำลังแบบว่ากำลังขึ้นนะครับตอนที่เราตีกอริลลาตายไปนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สรุปง่ายๆก็คือเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับผมมีเงิน ห้าพัน นะครับแล้วก็ตีกอริลลาห้าตัวนะครับผมแล้วก็การเลื่อนขั้นเนี่ยก็คือให้เราตีกอริลลาในปัจจุบันตอนนี้นะคือตีกอริลลาไปเรื่อยๆจนกว่าฮาคิเราจะเลื่อนขั้นเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องฮาคิแล้วก็ขั้นฮาคินะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย